สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนนมาถ่ายคื่นช่ายนะคะ คื่นช่ายปลูกแบบไฮโดรให้กับเพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวแนนว่างแล้วแนนจะมาทำคลิปปลูกคื่นช่ายไฮโดรโปนิกให้กับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เอาต้นกล้ามาให้ดูเนาะสำหรับผักไฮโดรโปนิกนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นคื่นช่ายที่แนนเพาะลงในฟองน้ำนะคะ กลับบ้านต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะคะ น้ำหมดนะคะ แล้วก็เติมน้ำไว้นะคะ กลับมาก็เลยให้ปุ๋ยไปนะคะ นี่คือคื่นช่ายไฮโดรโปนิกนะคะ สวยมากเลย กว่าจะได้แบบนี้ได้นะคะ แนนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ หรือประมาณ สาม สัปดาห์นะคะ หรือเข้าสู่ หนึ่ง เดือนนะคะ ใครที่ปลูกแล้วนะคะ ได้ระยะนี้นะคะ ระยะที่เขาเริ่มมีใบแท้แล้ว เขาจะโตไวนะคะ ส่วนช่วงที่ต่ำกว่า สาม สัปดาห์นะคะ เมล็ดของเขาเพิ่งงอกนะ นี่ประมาณนี้นะ อันนี้คือ สิบ วันนะคะ สิบ วันจะได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะโตช้าค่ะ รออีก สอง สัปดาห์นะคะ เข้าสู่ อ่า อายุ หนึ่ง เดือนนะคะ เขาจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะย้ายตัวนี้ลงไปปลูกลงในอ่างค่ะ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับวิธีการเพาะคื่นช่ายให้งอกสวยๆแบบนี้นะคะ ให้เข้าไปดูที่คลิปของแนนในช่อง YouTube นะคะ หรือไม่ก็เพจ Jidapa Garden ชื่อเดียวกันนะคะ สามารถเซิร์ชดูได้ใน Google นะคะ ตัวนี้แนนทำวิธีการเพาะเมล็ดให้กับเพื่อนๆดูแล้ว ตอนนี้ก็คือมาถ่ายอัปเดตนะคะว่าต้นกล้าที่ปลูกแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มันโตแล้วเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ครั้งที่แล้วที่แนนถ่ายให้ดูยังมีเฉพาะใบเลี้ยงนะคะ ใบเลี้ยงคือใบสองใบนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของแนนมีใบแท้แล้วนะคะ แล้วก็สวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ งอกแล้วต้องทำยังไงนะคะ ต้นกล้าของเราถึงจะไม่ฝอยนะคะ ไม่เป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ต้นกล้าแข็งแรงก็คือถ้างอกแบบนี้แล้วเห็นไหมคะ นี่คืองอกแล้ว ให้เอาวางรับแสงนะคะ รับแสงก็คือมีแสงสว่างตลอดวันนะคะ ยังไม่ให้แดดก็ได้ แต่ต้องเป็นแสงที่จ้าๆนะคะ วางไว้ในที่ที่แสงเข้านะคะ แบบจัดๆเลย แต่อ่าถ้าใครมีเวลาก็คือสามารถให้แดดช่วงเช้าได้อ่อนๆนะคะ ไม่เกินสี่โมงเช้า เพราะว่าความร้อนจะทำให้ต้นกล้าของเราไหม้นะคะ รอจนกว่าเขาจะมีใบแท้ค่ะ แต่ถ้ามีใบแท้แบบนี้แล้วเราเอาไปปลูกลงในอ่างได้เลยนะคะ จะปลูกลงในกล่องโฟม หรือปลูกลงในระบบรางก็ได้นะคะ ถ้าได้แบบนี้ เพราะว่ารากของเขาแข็งแรงแล้ว แล้วเขาก็มีใบแท้ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย มาถ่ายอัปเดตต้นกล้าของคื่นช่ายให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งที่แนนเคยทำให้ดูนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ แนนเพาะแล้วแนนกลับต่างจังหวัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นกล้าของสลัดที่เพิ่ง เพิ่งขึ้นนะคะ ได้หนึ่งสัปดาห์ แนนกลับมาแล้วก็มีบางตัวที่น้ำแห้งก็ตายไปนะคะ ก็เลยเพิ่งเติมน้ำนะคะ ให้ปุ๋ยครั้งแรกนะ ก็จะดูซีดๆหน่อย เดี๋ยวรออีกสักหนึ่งสัปดาห์ให้เขาสวยกว่านี้ แนนจะมาถ่ายอัปเดต แล้วก็ปลูกผักสลัดลงในน้ำให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สวยๆเลย ที่สวน Jidapa Garden ของแนน ตอนอันนั้นสวยแล้ว เดี๋ยวแนนจะมาทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดในการลงปลูกกล้าสลัดให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นต้นกล้าที่แนนเอาไว้บ้านค่ะ เดี๋ยวจะทำในช่วงเย็นนะคะ เวลาปลูกผักแนนจะปลูกในช่วงเย็นค่ะ ใครที่อยากรู้วิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบง่ายๆนะคะ ไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็ปลูกได้แม้ในพื้นที่จำกัดก็เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวแนนจะไลฟ์สดในช่วงค่ำนะคะ ในช่วงค่ำขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปของแนนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกยังไม่รู้จักแนนกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็เข้าไป search ใน Google อ่า ติดตามเพจ Jidapa Garden ไว้ค่ะ เดี๋ยวแนนจะมาปลูกผักให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ